โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ฝ่าทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง
ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นะกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
ในปีพุทธศักราช 2549 หลังฝนตกต่อเนื่องยาวนานกว่า1สัปดาห์ ดินบนภูเขาก็ไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ได้ ส่งผลให้น้ำป่าและดินโคลนไหลทะลักลงมาถล่มจังหวัดอุตรดิตถ์ ภัยพิบัติครั้งนั้นทำให้ประชาชนสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานพันธุ์ผักแก่ราษฎร หลังช่วยเหลือฟื้นฟูที่ประสบภัยแล้ว แต่การหาเมล็ดพันธุ์ที่ดีนั้นยากลำบาก ทั้งมีไม่เพียงพอ จึงรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริขึ้นที่จังหวัดเชียงราย ในปีพุทธศักราช 2552 เพื่อผลิตและเก็บเมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้าน จากนั้นศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริยังได้รับการจัดตั้งขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์และกลายเป็นที่มาของเรื่องราวของการผลิตพันธุ์ข้าวสุดประณีตเพื่อพระราชทานให้แก่ประชาชน ปีพุทธศักราช 2556 มูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ เพื่อผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน สำรองเป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ผู้ประสบภัย และพระราชทานให้แก่ราษฎร เพื่อให้มีต้นทุนเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดี และเพียงพอสำหรับการปลูกข้าวต่อไป
พันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีชื่อเสียงอยู่ก่อนแล้วของประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกรู้จัก ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยมันได้ถูกเขาเรียกว่ามีข้าวปนหรืออะไรต่างๆคุณภาพมันลดลง เราก็เลยคิดว่าน่าจะทำเมล็ดพันธุ์ข้าวชนิดนี้ซึ่งมีชื่อเสียงอยู่แล้วเนี่ยให้กลับมาแล้วก็ให้มีคุณภาพ ที่ดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับเกษตรกรบ้านเราครับ
ระยะแรกเริ่ม มีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน 7 ชุมชนใน 6 อำเภอ คืออำเภอเมืองสุรินทร์ อำเภอศรีขอรภูมิ อำเภอจอมพระ อำเภอสังขละ อำเภอชุมพลบุรี และอำเภอสำโรงทาบ บ้านขอนแก่น ตำบลหนองฮะ และบ้านหนองแคน ตำบลหนองไผ่ล้อม คือ2ชุมชนในอำเภอสำโรงทาบ ที่ได้รับโอกาสให้เข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อน และนี่คือภารกิจที่สำคัญของคนทั้งสองชุมชน
จริงๆความพยายามของผมเนี่ยผมพยายามที่จะให้ท่านได้มีโอกาสให้พวกผมได้เป็นกลุ่ม ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหลังจากที่ทำปีแรกผมก็ยังใช้กลุ่มข้าวอินทรีย์อยู่นะยังไม่ใช่เป็นกลุ่ม ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะ กลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยมาตอนหลังตอนที่ขึ้นป้ายตอนที่พระองค์พระราชทานป้ายมาให้เนี่ยวันนั้นแหละเป็นวันที่เป็นความสมบูรณ์ของกลุ่ม
เป็นความโชคดีของเราด้วยนะครับอย่างน้อยเราก็มีโอกาสได้ทำเมล็ดพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะเชื่อว่าดีที่สุดพูดได้เต็มปากดีที่สุดให้พระองค์ท่าน และขณะเดียวกันพระองค์ท่านก็ไม่ไปใช้เอง ท่านก็พระราชทานให้กับ พี่น้องประสงค์นิกรท่าน ที่ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อน
ในช่วงแรกเริ่ม ชุมชนที่เข้าร่วมจะต้องมีการจัดตั้งคณะกรรมการของกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 เพื่อควบคุมดูแลการผลิตให้มีคุณภาพ ให้ได้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน
เริ่มแรกที่เราเข้าไปเนี่ยเกษตรกรแต่ละพื้นที่เนี่ย เขามีความ ชำนาญในการผลิตพันธุ์ข้าวอยู่แล้วโดยปกติทั่วไปนะเพราะเกิดมาปู่ย่าตายายจนถึงปัจจุบันเนี่ย แต่ว่า สิ่งที่เขาขาดไปคือความปราณีต ในการผลิตพันธุ์ข้าวหรือผลิตข้าวทั่วๆไป เช่นปล่อยให้วัชพืช ขึ้นรกหรือว่ามีข้าวพันธุ์ปนอยู่ก็ ไม่ได้ไปสนใจก็ปล่อยไปตามธรรมชาติถึงเวลาก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ไปขายตอนนี้ก็จะมีข้าวปนเยอะก็จะถูกกดราคาคุณภาพของข้าวลดลงเนื่องจากมีพันธุ์ปนอยู่เยอะอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็น จุดอ่อนที่เขาไม่รู้ตัว
การผลิตเพื่อเป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน ชุมชนต้องมีการผลิตอย่างประณีตทุกขั้นตอน เริ่มตั้งแต่การเตรียมดิน การปรับพื้นที่ให้ได้ระดับราบเรียบที่สุด เพื่อการทำนาดำ การคัดเมล็ดพันธุ์ ตลอดจนขั้นตอนการเก็บเกี่ยวและการตรวจเมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราทำตอนนี้เราต้องทำให้ปราณีตเนื่องจากว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะใช้สำหรับพระราชทานให้กับราษฎรที่เดือดร้อนที่ประสบภัยดังนั้นถ้าเกิดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไปแล้วคุณภาพไม่ดีก็เหมือนกับการไปซ้ำเติมผู้ประสบภัยให้พบกับความลำบากมากขึ้นมีข้าวปนเยอะข้าวที่ผลิตออกมาที่ได้รับพระราชทานไปมันก็จะคุณภาพก็ไม่ดีขายก็ไม่ได้ราคาอะไรเงี้ยงั้นการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานเนี่ยต้องทำให้ดีที่สุดนะเท่าที่จะทำได้
หลังฤดูการเก็บเกี่ยว ชุมชนที่เข้าร่วมโครงการจะปลูกพืชตระกูลถั่วเพื่อบำรุงดิน และเมื่อฤดูการเพาะปลูกมาถึง จึงจะมีการไถดะ ไถแปร และไถกลบ เพื่อเป็นการเตรียมดินให้ดินมีปุ๋ย
การเตรียมดินเนี่ยเป็นพื้นฐานเหมือนเราปลูกบ้านเนี่ยต้องวางเสาเข็มวางฐานรากให้มั่นคงโดยการเตรียมดินเนี่ยให้เตรียมดินประมาณ2ครั้งหรือ3ครั้งคือไถ กลบไปครั้งแรกเนี่ยวัชพืชขึ้นมาก็ทิ้งระยะไว้สักระยะหนึ่งพอขึ้นมาเห็นมากแล้วไถกลบอีกครั้งหนึ่งมันจะทำให้วัชพืชเบาบางและน้อยลงจะไถถึง3ครั้งก็ได้แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขายังไม่เห็นผลแล้วก็เป็นการเพิ่มต้นทุนในการผลิตของเขาก็ไถ2ครั้งก่อนไถกลบไปนะครับแล้วก็เตรียมตามขบวนการที่เขาทำมาอันดับแรกลดวัชพืชแล้วก็ตัวธาตุอาหารที่วัชพืชจะแย่งไปจากต้นข้าวก็ลดลงไปแล้วมันจะเพิ่มผลผลิตนะแล้วก็ทำให้น้ำหนักข้าวดีขึ้นนะแล้วก็สิ่งเจือปนอะไรต่างๆก็น้อยลง
กลุ่มมีความภาคภูมิใจว่ากลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มแรกที่ทางมูลนิธิชัยพัฒนาให้ทำนาหยอดเป็นกลุ่มแรก แต่หลักของนาหยอดผมพูดให้ฟังเสมอว่ามันมีความพิถีพิถันในเรื่องของการเตรียมงานมาก เราจะทำยังไงที่จะสามารถไม่ใช้สารกำจัดหญ้าได้เลยก็คือเตรียมดินสำคัญที่สุดนั่นคือการเตรียมดินนาหยอดนี่สำคัญมาก ก็คือหญ้าที่มันมีอยู่ทำยังไงให้วัชพืชที่เราไถขึ้นมาเนี่ยให้มันเป็นปุ๋ยให้ได้แล้วก็ปั่นให้มันเป็นปุ๋ยแล้วก็ฝังให้มันลึกให้ได้เพราะอะไรเพราะว่า เวลาเราหยอดลงไปเสร็จปั๊บเมล็ดข้าวกับหญ้าเนี่ยมันมีโอกาสขึ้นพร้อมกันแต่ทำไงจะให้เมล็ดข้าวมันงอกได้ไวกว่าหญ้าที่มันอยู่ในดิน
ทุกขั้นตอนการผลิตเราใส่ใจเข้าไปในการผลิตคุณภาพผลผลิตของเรามาต้องดีเพราะว่ามันเราทำด้วยใจเนาะทำด้วยใจ
ในการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทาน ผู้เข้าร่วมโครงการต้องปลูกด้วยการดำแทนการหว่าน เนื่องจากนาดำจะใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวน้อยกว่านาหว่าน ต้นข้าวไม่เบียดเสียด ทำให้ตรวจสอบข้าวชนิดอื่นที่ปนอยู่ได้ง่าย นอกจากนี้ยังได้ผลผลิตที่สมบูรณ์และลดการระบาดของแมลงศัตรูพืชได้อีกด้วย แต่กฎเกณฑ์นี้ได้สร้างความลำบากใจให้ทั้งสองชุมชน เนื่องจากพื้นที่ของพวกเขาเป็นพื้นที่ขาดน้ำ
พี่น้องก็ <laughs> ส่ายหัวกันหมดนะครับส่ายหัวเพราะว่าปัญหาเรื่องน้ำ นะครับหนึ่งถ้านาถ้าไม่ติดลำห้วยไม่ติด อ่างน้ำขนาดใหญ่ก็ไม่สามารถที่จะทำนาดำได้เพราะช่วงดำเราต้องใช้น้ำ
สิ่งหนึ่งที่เป็นกังวลที่สุดก็คือเรื่องน้ำตอนนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเลยซึ่งจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของผลผลิตก็ต้องมีน้ำ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดในการทำข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวโดยทั่วไปหรือข้าวพันธุ์ ปลอดสารอะไรต่างๆแต่ทางกลุ่มก็โชคดีที่ได้รับพระราชทานสระน้ำจำนวน 44 ลูกด้วยกันพระองค์พระราชทานสระน้ำให้เพื่อที่จะให้มาใช้ในการทำนาปลอดสารข้าวอินทรีย์นี่คือความเป็นกังวลเบื้องแรกที่เป็นกังวลแต่ก็ได้รับพระราชทานสระน้ำพระราชทานมาช่วยแก้ปัญหา
สระน้ำพระราชทานเนี่ยครับอันนี้เป็นพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเลยตั้งแต่เริ่มต้นในกลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ105ของเราเนี่ยนะฮะ ท่านรับสั่งว่าให้ไปหาพื้นที่ขุดสระไม่ใช่ขุดสระสำหรับที่เกษตรกรมีน้ำตกกล้าใช้ตกกล้าอย่างเดียว แล้วท่านก็รับสั่งว่าพอขุดสระเสร็จเรียบร้อยเนี่ยคันสระเนี่ย ให้ปลูกผัก ปลูกไม้ผล หรือพืชอะไรที่อยากปลูกให้ปลูกไปด้วยราษฎรจะได้มีทั้งสระมีน้ำแล้วก็เอาน้ำมาลด ผักหรือลดพืชอะไรต่างๆเนี่ยให้ได้รับประโยชน์จากสระที่ขุดด้วยอันนี้เป็น แนวพระราชดำริ ของท่านเลยครับ
ก็คือช่วงหน้าฝนฝนยังไม่ตกเราก็ยังมีน้ำในสระที่ได้รับพระราชทานมานี่มาหว่านกล้ารอ ซึ่งมันก็ทำให้เรา แก้ปัญหาในเรื่อง หว่านกล้าแก้ปัญหาในเรื่องน้ำตกกล้าที่จะรอดำมันก็เลยแก้ปัญหาในไปได้อีกจุดหนึ่ง ในลักษณะนี้ครับ
เมื่อปัญหาเรื่องน้ำได้รับการแก้ไขด้วยสระน้ำพระราชทาน ชาวบ้านก็เริ่มลงมือปักดำ โดยไร้ข้อกังวลใจว่าจะต้องเผชิญหน้ากับความแห้งแล้ง จนต้องหันมาทำนาหว่าน ซึ่งใช้น้ำน้อยกว่าอย่างที่เคยทำมาหลายปี เวลาผ่านไปเมื่อถึงระยะข้าวเริ่มแตกกอ กรรมการของกลุ่มจะตรวจแปลงนาของสมาชิกเพื่อคัดพันธุ์ชนิดอื่นๆออกจากพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ที่อาจจะปะปนมาโดยที่ชาวบ้านไม่ได้ตั้งใจ
พอถึงระยะที่มันจะเริ่มแตกกอเราก็จะลงไปดูว่ามันแตกกอผิดปกติไหมเช่นแตกกอกว้างขยายแผ่หรือแตกเป็นทรงที่ค่อนข้างตรงเหมือนกันหมดไหมถ้าเกิดว่ามีตัวไหนที่แตกเหมือนแผ่ออกไปเนี่ยแสดงผิดปกติแล้วต้องดึงออกแล้วก็ไประยะที่เจริญเติบโตมันจะมีข้าวที่เจริญเติบโตถ้าไม่ใช่ มะลิ105เนี่ยฮะมันก็อาจจะโตไม่สม่ำเสมอจะมีแทงสูงขึ้นมาบ้างหรือว่าสีผิดไปอีกเมื่อโตถึงระยะที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยเราก็ทำการดึงถอนอีกทีอีกครั้งก็ระยะออกรวงเมื่อเขาออกรวงกันหมดแล้วจะมีต้นอื่นที่แซมมากำลังจะเริ่มออกรวงจะตั้งใบธงขึ้นมาเรื่องนี้อันนี้มันไม่ใช่แล้วมันคนละหมวดหมู่กันแล้วก็ต้องดึงออกพอขั้นตอนอีกขั้นตอนที่เป็นขั้นตอนที่5เนี่ยคือระยะที่ออกรวงและโน้มรวงนะแล้วก็ข้าวเต็มเมล็ดเริ่มจะแก่จะสุกเนี่ยเราก็จะให้ชาวบ้านเนี่ยตรวจอีกครั้งหนึ่ง
ผ่านไปหลายเดือน เมื่อทุ่งนาเป็นสีทองและข้าวโน้มรวง ก็มาถึงขั้นตอนของการเก็บเกี่ยว ในขั้นตอนนี้ชาวบ้านต้องทำด้วยความระมัดระวัง พิถีพิถัน เพื่อไม่ให้มีพันธุ์ข้าวอื่นปะปน ต้องมีการทำความสะอาดเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บเกี่ยวเป็นอย่างดี รวมถึงภาชนะที่ใช้ขนข้าว ต้องทำความสะอาดจนมั่นใจว่าไม่มีเมล็ดข้าวอื่นตกค้างอยู่
แล้วก็ในส่วนของรถเกี่ยวนาแปลงอื่นเวลาเขาหันตูดใช้เราเนี่ยฟางแต่ข้าวปนตัวนั้นมันก็จะมากับฟางอันนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่ว่าจะการบรรจุกระสอบไม่ว่าจะเป็นการเก็บไม่ว่าจะเป็นการขนข้าวเปลือก ทุกขั้นตอนต้องให้ความสำคัญให้ความสำคัญทุก กระเบียดนิ้ว
หลังการเก็บเกี่ยวเมื่อสมาชิกทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ข้าวและลดความชื้นแล้ว เจ้าหน้าที่ของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริและกรรมการผู้ควบคุมการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ของกลุ่ม รวมถึงเจ้าของนาข้าว จะร่วมกันตรวจสอบพันธุ์ข้าว โดยสุ่มตัวอย่างข้าวเปลือกมา 1 กิโลกรัม เพื่อวัดความชื้นและตรวจสอบข้าวเมล็ดแดง โดยทดสอบเช่นนี้ 2 ครั้ง ซึ่งข้าวที่จะผ่านเกณฑ์ได้นั้น ต้องไม่มีข้าวเมล็ดแดง หรือมีข้าวเมล็ดแดงปนได้ไม่เกิน 3 เมล็ดต่อ 1 กิโลกรัม
ของเรามาตรฐานสูงนะครับคือ1กิโลเนี่ยเราจะให้มีเมล็ดแดงปนได้ไม่เกิน3เมล็ดถ้าเกินนี้ตกเกณฑ์ถ้าตกเกณฑ์เนี่ยเราคือเกษตรกรมีความตั้งใจในการผลิตเนี่ยแล้วก็ต้นทุนค่อนข้างสูงเราก็รับซื้อเอาไปสีเป็นข้าวสารซึ่งจะมีคุณภาพสูงเพราะว่าเราผลิตด้วยปราณีตแล้วก็สมบูรณ์ เมื่อตกเกณฑ์เกิน3เมล็ดเราจะซื้อมาผลิตข้าวสารสำหรับบริโภคเอาไปจำหน่าย ตราจันกระผักถ้าเกิดว่าศูนย์เมล็ดนะครับศูนย์เมล็ดเนี่ย เราจะเพิ่มเขาเรียกว่าค่าความเอาใจใส่ถ้าศูนย์เมล็ดเนี่ยเราเพิ่มให้อีกกิโลละ2บาทแต่ถ้าเกิดว่า1เมล็ด เพิ่มให้บาทหนึ่ง นะครับ2เมล็ด ก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆ
และแล้วก็มาถึงวันสำคัญ วันที่ทุกคนรอคอย นั่นคือการตรวจพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทาน ที่ทุกคนจะได้ทราบผลว่าการทำข้าวประณีตมาตลอดทั้งปีนั้น ประสบผลสำเร็จหรือไม่
กระบวนการทำนาของเรานี่เดินทางมาถึงจุดสุดท้ายของกระบวนการทำนาเนาะทีนี้ความหวังของชาวนาก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของผลผลิต ความหวังของชาวนาที่จะได้ผลผลิตที่ดี ตามความต้องการที่เราหวังไว้มาทั้งปี มันถึงมีกิจกรรมวันนี้เกิดขึ้นว่าชาวนาก็มีความหวังต้องการได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ เราต้องใช้ศาสตร์ทุกแขนงเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่ามันเป็นความหวังของชาวนาครั้งสุดท้ายละที่เรารอคอยมาทั้งปีก็คือวันนี้แหละสาธุอย่าส่งมีเม็ดแดงเด้อให้ผ่านให้ผ่านเด้อสาธุปุ๋ยยาตายแหกเจ้าที่เจ้าฐานสาธุผ่านผ่าน
มันหลายๆเรื่องนะเพราะว่า หนึ่งที่เราเข้าร่วมโครงการเรื่องของราคาเป็นตัวตั้งและก็หลายๆเรื่องที่ท่าน พระราชทานให้เรา และก็โดยส่วนตรงนี้ก็ถือว่า ในราคาข้าวถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงด้วยทุกคนก็ลุ้นทุกคนก็โอ้โหสุดยอดนะครับ ก็อารมณ์แต่ละคน ในช่วงของกระเทาะในช่วงของคัดเมล็ดนี่ มันไม่สามารถอธิบายได้ <laughs> พูดง่ายๆนะครับอย่างผมนี่โอ้ แต่ละปีนี่บางครั้งก็ไม่กล้าเข้าก็จะให้แม่บ้านเข้าไปดูนะก็ไม่กล้าอย่างน้อยก็ถือว่า มันทนดูไม่ได้ว่างั้นลุ้นจนตัวโกงลุ้นจนตัวโกงบางครั้งก็ยอมรับ นะครับว่าโอ้ มันอธิบายไม่ถูกพูดง่ายๆ
บางคนเวลาตรวจข้าวเนี่ยว่าจะมีข้าวปนไหมจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยของตัวเองไม่กล้าตรวจให้เฉพาะกรรมการตรวจของตัวเองจะไปหลังบ้านคอยฟังเสียงถ้ามีเสียงเฮดังๆเอาแล้ววิ่งออกมาดูนะมีการลุ้นฮะ อันนี้ระทึกเวลาตรวจ
ผมพูดตรงๆนะวันนี้ผมเนี่ย ผมไม่อยากให้ตรวจเลย <laughs> เพราะปีที่แล้ว ผมโดนไป18เมล็ดไง เยอะที่สุดเลยเป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิดนะวันนี้ผมว่าผมจะศูนย์เมล็ดผมว่าผมขอให้ผมได้ผ่าน1 ใน <laughs> 3ก็พอแล้วผมถือว่า ผมสำเร็จแล้วนะ แต่ได้ตั้งใจว่าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือปีนี้ตั้งใจว่าอยากจะให้ผ่านศูนย์เมล็ดทุกกลุ่ม
ทำไมต้องผ่านทุกคน เพราะว่าเราต้องการคุณภาพ เราต้องการการผลิตสินค้าให้ได้คุณภาพ นั่นคือจำเป็นต้องผ่านทุกคน ทุกคนที่ผลิตข้าวต้องได้คุณภาพ นั่นคือความหวังแล้วก็จุดมุ่งหมายของเรา เพราะว่ามันเป็นความหวังของชาวนาที่จะผลิตข้าวให้ได้คุณภาพดี
จุดสูงสุดของคนทำข้าวอินทรีย์ในโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนของพระองค์ท่านเนี่ยคือจุดนี้แหละครับ มันจะทำให้สมาชิกเราเนี่ย มีความตั้งใจ มีแรงบันดาลใจในการนำไปสู่ความสำเร็จของเขาในอนาคต อีกสิ่งหนึ่งในวันนี้นะครับที่ผมพูดตรงๆว่าวันนี้คือดีใจมาก ที่ได้ทำสำเร็จ
ความสำเร็จในวันนี้นอกจากจะทำให้คนในชุมชนบ้านขอนแก่นและบ้านหนองแคนมีความภูมิใจที่ได้ผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิคุณภาพดีเพื่อสำรองไว้ยามเกิดวิกฤตต่างๆแล้ว พวกเขายังได้เรียนรู้ว่าหากพวกเขาปรับเปลี่ยนการผลิตข้าวจากวิธีดั้งเดิมไปสู่กระบวนการผลิตอย่างมีคุณภาพ ตั้งแต่การเตรียมดินจนกระทั่งการเก็บเกี่ยว พวกเขาก็จะมีต้นทุนการผลิตที่ลดลง แต่ได้พันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น และขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ซึ่งท้ายที่สุดก็จะส่งผลให้พวกเขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใดก็คือพวกเขาสามารถเป็นต้นแบบให้ชาวนาอีกนับล้านล้านคน ที่ต้องทนทุกข์อยู่กับราคาข้าวที่ตกต่ำในทุกๆปี ว่าอาชีพชาวนาคืออาชีพที่มีความหวัง หากทุกคนหันมาให้ความสำคัญกับระบบการผลิตที่มีคุณภาพ
โครงการที่สำคัญโครงการนี้สามารถแทรกเข้าไปในชุมชนทุกชุมชนได้เนี่ย หนึ่งสภาพแวดล้อมกลับคืนมาความสมบูรณ์ของดินกลับคืนมาสองความสำเร็จครั้งที่สองที่ชุมชนที่จะได้รับถ้าโครงการนี้สามารถ เข้าไปอยู่ในชุมชนแต่ละชุมชนได้ คุณภาพทางด้านชีวิตของเขาจะดีขึ้นเพราะเขาจะได้บริโภคอาหารที่ปลอดสารก็จะมีความยั่งยืนนี่คือส่วนหนึ่งประการที่3ก็คือการทำการเกษตรเนี่ยต้นทุนจะลดลงแต่เมื่อสภาพดินปั๊บผลผลิตก็เพิ่มขึ้นมันก็จะสวนทางกันในทางบวกกับทางลบคือคุณภาพดินสูงต้นทุนต่ำผลผลิตสูง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นจากการที่เราได้บริโภคอาหารที่ปลอดสารมีความมั่นคงทางอาหารมีความยั่งยืนอันนี้สูงสุดที่สุด
วันนี้โลกทั้งโลกแล้วครับยอมรับหมดแล้วว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดไม่ใช่อะไรที่เราตะเกียกตะกายกันเลยนะครับเหลือสิ่งใดเนี่ยเรื่องอาหารเพราะว่าในขณะนี้สิ่งที่น่า วิตกทุกข์ร้อนเราต้องรีบทำใหญ่คือปริมาณประชากรเพิ่มขึ้นอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ วางความปลอดภัยทางด้านอาหารหรืออะไรต่ออะไรผิดที่เกิดเนี่ยย้อนกลับมาคำว่าพอเพียงเนี่ยมันก็เกิดวิกฤตแน่นอนที่สุดเลย นะครับเวลานี้ มีหลายประเทศหลายพื้นที่ในโลกนี้ ไม่ได้โชคดีอย่างประเทศไทย นะครับเขาบอกมีคนอยู่หลายร้อยล้านคนขนาดนี้อาหารไม่พอกินน้ำดื่มที่บริสุทธิ์ไม่เพียงพอบริโภคด้วยซ้ำไป ของเรานี้โชคดีนะครับเรายังไม่เคยเจอ ภาวะอย่างนั้นเลยเพราะเดินตามรอยพระองค์ท่านนั้นก็มี นะครับขอแต่ว่าให้มีน้ำ นะครับให้มีดินที่มีความสมบูรณ์และเหนือสิ่งใด ให้มีจิตใจที่รักษาแผ่นดิน ของตัวเองพยายามสร้างประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นจากแผ่นดินของตัวเอง แล้วเราก็มีชีวิตอยู่รอดได้ครับบนแผ่นดินนี้
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป แล้วใจชื่นบาน